พี่น้องถนนหนทางบ้านเรา ตอนนี้เขาเจ้าแปลงหนทางใหม่เนาะพี่น้อง อืม สบายดีเพื่อนพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคน มื้อนี้เดินทางไปเมืองปากเซพี่น้อง ไปดึงแขวเนาะตอนแรกมา รถตะหนาวไปแปลงบ่ทันแล้วสำหรับพี่น้องบ่ทันได้แปลงแล้วเพราะว่ามันเป็นแห้งหลาย ก็ได้ได้เอารถน้องมา ใส่แว่นข้างเดียวข้างหนึ่งมันหันบ่ไหล หาห่านแปลงอยู่ ว่าสิเข้าห่านแปลงรถแต่ว่า เนี่ยลืม ลืมแล้วก็มาฮอดพี่แล้วก็แนมหาห่านแปลงรถจะได้ก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เขาเจ้าก็แปลงทางเนาะพี่น้อง เริ่มเห็นเพิ่น แปลงทางหลาย เสียงลมบ่จักพี่น้องเอ้ย ฝุ่นก็หลายเนาะพี่น้องยังหลายอยู่พู้น ทางยังเพแห้งหลายเนาะ เพหลายขนาด ทางหลวง เขตที่สิบสาม มื้อนี้ก็ลมลมพี่น้อง ลมคักลมแน่ โอ้ ลมเอื้อเอื้ออยู่นะ ขับรถมาก็เสียวเสียว ถนนหนทางบ้านเรา อุ้ยปานนั้นเขาเจ้าขับไวพี่น้อง เป็นตาย้านเนาะ รถเป็นตาย้านแรงพี่น้องแบบว่ารถบางเทื่อมันมาไวบางเทื่อมันหลบขุมจั่งซี้นะ หลบแล้วก็ซัดมาใส่เราจั่งซี้นะเป็นตาย้าน เอาเด้อ โอ้ยมีแต่รถใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะพี่น้อง แล้วก็รถน้อยหั้นเอ้ยเสียวเสียว รถใหญ่ก็เป็นตาเสียวเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ซัดมาใส่เรานะย้าน เบิ่งขอบทางพี่น้อง มีแต่หลุม ไป เพื่อสิฮอดปากเซเป็นชั่วโมง <laughs> จากที่ปกติสามสิบนาที มาเดี๋ยวนี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงปลาย หันแบนรถแม่ มีแบนข้างเดียวคือตาบอดนี่ขับรถ <laughs> ห้าพันกีบอะ นี่พี่น้องหันเรียบร้อยแล้ว มาฮอดปากเซ ฝนคือสิตกนี่เบิ่ง อากาศร่มร่มร่มเลยพี่น้อง ลมเย็นวันนี้ลมแบบลมหนาว น้อง ไปดึงแขวมาเลย เปลี่ยนสีเล็กซื่อๆบ่ได้มาเปลี่ยนสองเดือนเนาะ มาซื้อของอยู่เซเว่น ซื้ออันน่ะ ครีมทาผิวเนาะพี่น้องเนี่ยจำเป็นครีมอาบน้ำแปรงฟัน แปรงฟันตัวมันอันนี้นะ ตัวมันเป็นเด็กหั้นนะสำหรับแบบว่า ถูแขว <laughs> แขวดัดนะ เพราะมันมันหาซื้อยากเนาะพี่น้องอยู่เซเว่นนี่สิมีขาย ก็เลยมาแวะเซเว่นแล้วก็ซื้อขนมให้ลูกสาว แค่นั้นแหละมื้อนี้มาปากเซ <laughs> พี่น้อง บ่ได้ไปไส มาดึงแขวแล้วก็สิแวะตลาดเนาะเดี๋ยวย่างตลาดจักหน่อย แล้วก็กลับบ้าน หน้าข้อยก็เบิ่งพี่น้องยังคือเก่า เดี๋ยวไปซื้อว่านหางจระเข้เนาะครีมอันนั้นว่านหางจระเข้มาทาตอนกลางคืนแล้วก็ สิพักหน้าไว้พี่น้อง มันยังขึ้นอยู่คือเก่าแล้วมันยังแบบคันสิคันๆเนาะ ขี่รถมาก็คันยุบๆยิบๆอยู่ <laughs> แต่ว่าแพ้ครีมกันแดดบ่หรือจั่งใดโอ้ย พี่น้อง มาย่างตลาดพี่น้อง
ถุงละเก้าพัน
ถุงละสองหมื่น
เห็นแม่ต่อ
พาไปเขาโรงเรียนไหมพวก
เป็นตาแซ่บอีหลีอะ
ต่ออยู่นี่บ่งามแน่เนาะ
งามเจ้าก็เบิ่งติล่ะ
อ้อ
งามแท้
เก้าพันหนึ่งกี
จานละแสน
งามอีหลีเนาะ
แต่เสียดายก็สิหันเนาะบ่งามเนาะ
ๆสองจานนี่ให้เท่าใด
เออเป็น
จานเท่าไหร่ โอ
ไร้ง่ายเหรอเนาะ
เอากระตอตัวเนาะ เก้าสิบก็เอา
ต่อสิบพันน่ะบ่
อืม บัตรเป็นบัตรเป็น
ถ้าเป็นเงินไทยได้บัดนี้
มันก็สิร้อยเศร้า เห็นบ่
แสนหนึ่งแม่นบ่ร้อยซาว
แสนหนึ่งน่ะมันร้อยสี่สิบ
อ่า
ข้อยจำได้แต่ซ้ำนี่
ต่อทราบว่า เอาแต่หน่อย
อีเป็นรังเด้สารเท่าไหร่ <laughs> เออเป็นรังอะ
สองจานนี่
ต่อมันจะเสียบนะต่อ
ถ้าเอาล่ะได้
ร้อยเศร้ากับสองร้อยสี่
ฮะ
ถ้าเอาล่ะ
สิบ พี่นางจะซื้อได้เท่าใด
ตอนบ่
สองร้อยสี่สองร้อยสาม
สองร้อยเศร้า นั่นเพิ่นต่อได้สองร้อยเศร้า
เพราะว่ามันมันก็บ่งามปานใดปานนั้น
ตอนบ่
เออ นั่นเด้
ถาดหนึ่งนี่บ่
บ่สองอัน
โหสองอันสองร้อยเท่า
ถาดละแสน
ถาดละแสน
ถาดละเก้า
มันลดให้เก่า
เก้าสิบ
เก้าสิบเพิ่นก็ลดอยู่
ป๊ามีแต่แม่
แซ่บ
หาเงินแสนอยากซื้อ
บักใหญ่พี่น้อง
เนาะแซ่บได้ได้ล่ะ
เล่นหลาย
เอาติแหละ
สองถาดแล้วเพื่อละถาดนี่
อืม
เออ
ซื้อใส่กันบ่
เออเอาเพื่อละถาด
เออเอามา
เขาอย่างนั้นกล่องใส่เงินแสน
เออ กัดแยกถุงเพื่อละถาด
เออ
นักท่องเที่ยววะนี่
ผู้ละร้อย
สงสัยนักท่องเที่ยว
ไม่ไม่เคยบอกเงิน
แต่กินข้าวอยู่เท่
เอาเงินไทยบ่
เพิ่นมาเที่ยวลาว
บ่
แต่ว่าแต่ว่ามันบ่เงินเหรียญ
โอ้บ่เงินเหรียญ
เออเอาแต่เงินบาท
ร้อยเท่าบ่
เออ
สองถาดมาร้อยเท่า
ถ้าตัวเพิ่นลดให้เก้าสิบ
ป๊าทางนี้กบ โลเท่าไหร่กบ โลหกสิบ
เจ้าสองจานจะสอง
กบบ้านเฮากบนาแล้วเนาะ
กบหน้าสุด อันนี้แบบไหนไหวได้ก็ได้เด้อ
เอาโลหนึ่ง ซื้อกบไป ต้มก่อนเอาตัวใหญ่ๆ
ว่าเลยบ่หรือว่าแนวไหน
บ่บ่คั่ว
มะเขือมึงยังคือละอ้านั่น เออนั่นมะเขือมึงยัง
เจ็บเลย ไปกินข้าวอยู่แค่ละ
ฮะ
แล้วเรากินเวลาหากินข้าว
<laughs> กินข้าวบ่ด่านหา
หาเงินข้าว
<laughs>
แต่มีใบชิ้นพันอยู่บ้างไหน
ไปสิบพอ
ไปบ้านเขากินข้าวบ้านเฮาว่าหลานหาเงิน
<laughs>
บ้านเขาหลาน
ป้าต่องามมะลิ
แม่กบไปลูกแม่
อ่ะ
กบได้แม่เด้อ โลหกสิบแม่
จัดต่องามพี่น้อง ซื้อกบไป ต้มใส่ อ่าผักกะแยง ไปไว้ป่น จักสิซื้อหยังแนวกินแนวอยาก อู้ปลาเข็ง แซ่บเลยนี่ เอ้ากบตัวนี้ก็มี
ไปจากตลาด น้ำพ่อแต่บอกกบ ก็แค่ในซาโล
โอ้เห็ดปวกยังออกอยู่เลย
กิน
มีแต่บาทอยู่เลยแบบออกละ
บ่า เออยังออกอยู่เนาะ
บ่มีมีใครมีในตลาด
โลเท่าไรนี่
ว่าทันโดหนึ่งต้องแซนหาบนน่ะ
เออ ถามซื่อๆดอก <laughs> เห็ดปวกกบหลายค่ะพี่น้องเอ้ยเต็มเบิดตลาด ทางใดก็เห็นแต่กบ ตอนตลาดนี่เป็นงานมวนของข่อยได้ดิ <laughs> โอ้ผักอ่อนซ้อน ยอดบกบวบ นักท่องเที่ยวเพิ่นมา เที่ยวลาว ท่องเที่ยวไทยเนาะพี่น้อง ป๊าปลาก็หลาย ปลากดปลานี่อู้ เอาไปเฮ็ดปลาแดกเด้พี่น้องเนาะ ซื้อไปเฮ็ดปลาแดกคันมันถูก กบหลายคัก หอยจูบปลาหน่วยใหญ่เฮ้ย ชิ้นหมูเลยตัวนี้ โอ้หมูป่า หอยโลเท่าใด หอยจูบใหม่ๆ <laughs> ผู้สาวน้อย <laughs> เอาโลซาวห้าเอาโลหนึ่ง สาวน้อยเลิกมาแต่โรงเรียนมาขายของช่วยแม่ เรียน ป.ไรล่ะ ม.หนึ่งล่ะ เอ้ย ม.หนึ่งล่ะ ถ้าอยู่ฝั่งไทยก็ ป.หกพี่น้อง ป.หก อีแม่ว่าสิให้แหล้วซื้ออันนั้นอันนี้เมื่อย <laughs> พอแล้ว ค่ะ อยากซื้อหมากโมกับปานนั้นไปให้ลูกสาว อุ๊ย เดี๋ยวย่างออกมาสิซื้อหมากโมไปให้ลูกสาวก่อน ย่างมาเบิ่งของก่อนพี่น้อง อ้ากุ้ง กุ้งอันนี้ กุ้งแม่น้ำ โอ้บักกล้วยมีแต่หมากตึงๆ มีสิบห้าบ่ โอ้ เท่าไหร่สิบแปดโอ้ ป้ามีแต่ตึงๆถามเบิ่งซื่อๆ ถามเบิ่งซื่อๆ มาฮอดบ้านเด้อพี่น้อง เอารถลงเหือก่อนเนาะ รถน้อยๆ
แต่ว่ามีรถตามบอก
โอ้บ่ถึกรถตำเซยจะว่าบ่ <laughs> ย้านแม่ถึกรถตำบ่อยากให้แม่ไป แม่มาแล้ว
ถ้าเจ้าไม่ขายเลยค่ะ
ดีแม่ซื้อหมากอันนี้มาฝาก
ว้าว
นี่ โจมาไป
โหดนักหรือเปล่าคุณแม่
อืมโจมเอาเลย
เออเออเออ
อ้าว
แตกอยู่นี่
เท่าไหร่
แตกอยู่ว่าแม่
บ่แตกหรอกไว้ไว้อย่าให้ไก่มา ถือของมาโอ้ยยังดอกพี่น้อง กบตายแล้วบ่จักว่าสิ
เออ กูบ่เลยว่าให้อันหอยอันนั้นมันเบิดแล้วบ่น้อย
หอยหยัง
หอยหอม
หอยหอมอยู่จ้ะ
เขายังขายอยู่บ่
ยังมีอยู่ก็ว่าสิซื้อมาอยู่ดอก
แม่ว่า
คือบ่ซื้อมาไว้กินสุดท้ายเด้อเด้อ
มีขนมไข่อยู่หรอ
เอานี่
สิบ่ได้กินว่า
ขนมเด็ก
มีเห็นแล้วเขายังขายอยู่
ยังขายอยู่เนาะ
อืม
ขนมเด็ก
ซื้อมาไว้กิน
แม่
ตัวนี้เป็นครีมอาบน้ำ
เรื่องมัน เน่า
โอ้
เน่าละสีนข้าวเดียว
ไอ้แม่ใส่แต่ขนมค่ะ ขนม
เอาถ่ายคลิปให้แม่ก่อนติ
ขนมไทย
เออถ่ายคลิปให้แม่อะแม่จะเอาให้ นี่นี่มักนาว ของใส่เป็น ยัง อืมมาพี่มาให้ปลาลูกตามมา ตามมาเด้อปลาลูกเด้อ อย่าให้ปลาลูก
ไปบ่ตามมาบ่ให้กินบ่
อย่าให้ปลาลูกแม่ตายเลยเด้อ หนาวหนาวเนาะ อากาศหนาวเลยเนาะ เว้ย ไม่เคยเบิ่ง ได้ยังแน่มาฝากลูกสาว
แป้งพันกับหยัง
อย่าปากสิล่ะ
แป้งพันข่อยยังอีหยัง
นี่
เย้
นม
แป้งพันเดะสะ
แป้งฟันหนังของแม่
โอ้
ได้กันนี่
ว้าว
นี่ ดีใจปะ
เออ
เบิร์ดตัวนี้แหละตัวหนึ่งใกล้หนึ่งกับของใส่แม่ เอามาพี่ เอาใครเบิ้ง กินนมหาแม่ซื้อนมมาให้
เอาเด้บ่เอา
ใช้อืม
ฮะ ไม่น้อย
ดีใจปะได้ของฝากเล็กๆน้อยๆพี่น้อง
แก้วันนี้
แต่ครีมทาผิวมาฉะนั้นแหละ ยาบ้วนปาก ยามใส่จำเป็น ซื้ออันนี้ครีมอาบน้ำ
แม่ แกให้ใครนะ
เออเดี๋ยวแม่แกะให้ กับอันนี้ ลองเอาหว่านจระเข้มาทา เผื่อมันเศร้า
ไม่ว่าซื้อมาให้กับ
ไผน้าบ่าว
มาน้อยให้แด่ซื้อนกมาให้แม่เม
โอ
กับ้ แพมเพิร์ส นี่ว่านี่ก็มาให้ด้านกับแม่ให้โอ อืม อีหยังนี่ว่าสิมาทา
อืม
ขา
บ่นะทาหน้า
บ่
เขาว่างามแท้
โอ้
ไส
นี่
เออ
ช็อกโกแลตใบรู
บ่
อื
ช็อกโกแลตไวรู
ม ว้า
ป๊าจักเสย
ว้า
เฮ็ดจั่งใดแม่ซื้อมาให้
ขอบใจ
งามงาม
ขอบใจเด้อแม่ว่าน
อืม
กับป่าด
อื
ู
ม หากว่าลุงเบิ่งอิหยัง
ใช้บ่วงล่ะบ่วงมันดิ
อืม
ใช้บ่วงมัน
ครีมอาบน้ำบ่
บ่จักแหละอืม ฝากว่าลุงกดหยัง
เนี่ยแนวทาผิว
นี่หัวบ่วง เฮ้
ตัวนั้นก็ยักอยู่ใด
ยช็อกโกแลตไปดูช็อกโกแลตไปดู
กูไปเอานี่มันออกมันก็หัก
ช็อกโกแลตไปดู อืมขอแฉะบ่าลูก แฉะมั้ง
อืม แซ่บแรงบ่
แฉะร้ายแท้
แซ่บหลายก็กิน กินนมนำแหน่ แม่ซื้อนมมาให้กิน นมเปรี้ยว มาเรือนพี่น้องต้มอันนี้
ซื้อซื้อวะนี่วะ
อือ
อะไรนี่
ต้มซี้นกินแลง อืมพี่น้องเอ้ย บ่เห็นหุ่ง
ยังคือหอมแต่ละ
ซื้อซี้นถูกถูก สามสิบพันกีบ
ยังนี่บ่
ซี้นเครื่องในงัวหั้นแหละ
หอมหอม อ๋อเครื่องในมัน
กินแมอือ ช่วงนี้ซี้นถูกถูกพี่น้อง
มันเป็นยังเขาคือใครถือ
เออ โลอันนั้นก็จากจากแสนห้าเหลือแสนซาวซี้นมันค่ะ
เว้ย
ซี้นงามงามค่ะ
อ๋อต้นเนื้อมันหัวตอน
อืม ราคาลงพี่น้องซี้นเดี๋ยวนี้ เพราะว่างัวบ่ค่อย เป็นโรคว่ะ
โลกแล้วมันแพงบ่
งัวอยากเป็นโรค
บ่หรือว่ามันมันเป็นโด่งมันถือบ่
ฮะ อืมมันเป็นโรคเขาบ่ค่อยกินเด้
โอ้
มันก็ถูก ก็ราคาถูกลง งัวถูกแฮงเนาะพี่น้องลงราคา เหลือสองร้อยมั้ง แสนสาวก็เหลือประมาณร้อยกว่าบาท
โลโลหนึ่งบ่สองร้อย
ร้อยแปดเก้าสิบอืมโลหนึ่ง
ตอนนี้นะบ่ เออถืออยู่เด้อค่ะ
จากแต่กี้สามร้อยห้าสิบเนาะ
บ่ตะกี้แพงแม่นอยู่คันว่าลงสองร้อยถือแล้ว
ถูกเดี๋ยวนี้ซี้นงัวถูกแฮง
ต้มใส่ไว้อันนี้หอม มือว่าไฟไฟเด้อ
มันก็บ่เป็นตากินอะดีแหละข้อยคิดว่านะเนาะซี้นงัวเนาะ นี่มาซื้อกินก็อยากคาวๆเนาะพี่น้อง แล้วว่ามันเป็นนำเครื่องในแม่นบ่จะใส่แล้วบ่ค่ะ
ใช่แล้วใส่เครื่องหลายๆ
ใส่ข้าวมันไข่หลายๆ
โอ้ยสะกดคาได้แล้วเมื่อยเมื่อยแล้วนี่
บ่แซ่บ ซื้อมามื้อเช้านี้พี่น้อง อืมแซ่บบ่ลูก แซ่บบ่หวานอยู่บ่
มันก็แซ่บแซ่บ
มันซื้อมาอันน่ะ
สำบายอบ
ใจเหลืองอืมอบใส่หม้ออันน่ะพี่น้องทอด หม้ออบน้ำมัน
เอา
ใส่
ยำยำ
ข้าวเดียวสุกแล้ว
อ๋อ
สำบาย
อืมแซ่บแซ่บ หอม
มันบ่เป็นแมงกับบานก็
เด็กๆก็ไม่สุขสนตอนทุกคนจะไปโรงเรียน
เอาบ๊ายบายปะลูกนะ บ๊ายบาย กินข้าวแลงพี่น้อง บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ